สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ เรียกว่าลุยช่วยเต็มที่เลยนะคะสำหรับนักแสดงจิตอาสาอย่างคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ค่ะ ที่ล่าสุดนะคะใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยได้มีการออกมาเผยแพร่เป็นคลิปนะคะ ขณะที่เขาเนี่ยลงพื้นที่ช่วยเหลืออดีตพระเอกดาวพระศุกร์ค่ะ นั่นก็คือคุณพลพลากรนะคะ ซึ่งได้มีการออกมาเผยนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังแย่แล้วก็กำลังป่วยหนักเลยสำหรับคุณพลนะคะ ไม่สามารถที่จะเดินได้ทำให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ รวมถึงญาติพี่น้องต่างคนต่างทำงานนะคะ ส่วนแฟนเนี่ยก็เลิกกันไปเลย ไม่ได้มาดูแล ซึ่งก่อนหน้าเมื่อช่วงประมาณปี หกหนึ่ง นะคะ ได้มีข่าวว่าคุณพลนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุก็คือลื่นล้มค่ะ ทำให้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงในที่สุดนะคะ ซึ่งทีนี้ค่ะ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เนี่ยก็ได้ออกมาเผยอีกนะคะว่าขณะที่มีการพูดคุยกันนั้นค่ะ คุณพลเนี่ยยังพูดรู้เรื่องแล้วก็ยังพอนึกเรื่องราวในอดีตได้ก่อนจะเป็นคนอุ้มคุณพลค่ะ ขึ้นรถเพื่อที่จะนำมาบ้านสุขสุดท้าย เป็นพื้นที่สำหรับคนชราแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งคุณบิณฑ์ค่ะได้ ควักเงินนะคะ ซึ่งเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงที่สั่งสมมาเนี่ย เป็นยอดทานน้ำใจเพื่อที่จะจัดสร้างบ้านพักดูแลคนชราที่ถูกทอดทิ้งอย่างเป็นจริงนะคะ แล้วก็จริงจังด้วยรวมถึงผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยแสดงเจตนาเข้าร่วมบุญอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยได้มีการสร้างบ้านพักคนชราที่ชื่อว่าบ้านสุขสุดท้ายขึ้นมานั่นเองค่ะ สำหรับคุณพลพลาพรนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะ เพราะว่าเขาเป็นดารายุคเก่า แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพระเอกดังเลยนะคะ ทั้งในจอทีวีแล้วก็พระเอกหนังด้วย ซึ่งเป็นระดับดาราระดับแนวหน้าจากละครเวทีเรื่องดาวพระศุกร์นะคะ ในยุคแรกๆเลยที่แสดงกับดาราสาวชื่อดังในยุคนั้นนะคะ นั่นก็คือคุณมนฤดียมาภัยเนาะ รวมถึง แสดงภาพยนตร์ทั้งหมดเนี่ยกว่า สามสิบ เรื่องเลยนะคะ คุณพลพลากรเนี่ยเป็นน้องชายของดาราชื่อดังอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือคุณอัศวินรัตนประชาหรือว่าอาตึงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ไปอยู่บ้านสุขสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม